ศึกษาผมยังนึกว่ามันมีแต่กบขแล้วไม่มีบำเหน็จบำนาญแล้วเอาเข้าจริงอ้าวมีนี่แต่ว่า
อืม
ไอ้ตัวกบขที่ไปลงทุนเนี่ย 3% คนละ 3% แล้วไปลงทุนเนี่ยก็เหมือนผลตอบแทนที่เหมือนเขาชดเชยให้ที่คุณไม่ได้เงินเดือนสุดท้ายอ่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องบำเหน็จบำนาญตอนนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ
กรมบัญชีกลางไงรัฐบาล
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกบข
ไม่เกี่ยวกบข แล้วรัฐบาลเนี่ยก็โดนกระทุ้งเรื่องนี้จากข้าราชการแล้วรัฐบาลก็ผ่อนมาจนสุดท้ายเดิมเนี่ยจะเข้าสภาว่าจะให้คิด24เดือน
อือฮึ
ไม่ใช่60เดือน แล้วก็มันยังไม่ไปถึงไหนค้างอยู่ในสภาก็เลยยังไม่เข้า
อืม ถ้าคิด 24 เดือนมันก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเพราะว่าระยะเวลามันช่วงหลังกว่าเงินเดือนสูงขึ้นว่างั้น
ก็ได้เพิ่มขึ้นไงถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ครับครับ
คือเขาบอกว่ากรมบัญชีกลางเองก็ปวดหัวว่าถ้าใช้1ปีย้อนหลังนี่ก็ท่าทางจะอ่าน
อืม
เพราะว่าคนเงินเดือนท้ายๆปีท้ายๆเนี่ย
มันจะสูงขึ้นใช่ไหม
มันคือตำแหน่งสุดท้ายที่ก่อนเกษียณนะสมมติว่าคุณเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยซัดโครมเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ
อ่า ค่ะ อืม
มันก็เขาก็เกรงไอ้เม็ดเงินตัวนี้มันจะทำให้เป็นภาระงบประมาณมหาศาล
อืม
มันก็จะกลับไปเป็นเหมือนก่อน14 ปีที่แล้วใช่ไหมครับใช่ไหมก่็ใช้เงินเดือนสุดท้ายไง
ใช
ซึ่งณจุดนั้นเนี่ยคนที่คิดระบบนี้ก็คือเขา
เขาบอกมันไปไม่รอดแล้วเขาคำนวณแล้ว
มันไปไม่รอด
อืม
ซึ่งคนคิดเนี่ยคิดถูก
อืม
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของการบริหารการจัดการการสื่อสารเนี่ยกับข้าราชการ
อืม
นะครับที่ผ่านมาล้านกว่าคนนี่สงสัยก็
ต้องบอกว่า
คงจะทำได้ไม่เต็มที่
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ที่ได้คุยดิฉันก็ตกใจนะคุณบรวิทย์คุยกับทางด้านตัวแทนขององค์กรที่ก็เป็นสมาชิกกบขเนี่ยคือเขาเข้าใจไปถึงขนาดว่า
ครับ
สมาชิกข้าราชการเป็นล้านๆเนี่ยอยากให้ยกเลิกไปเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีกลายเป็นคนจนพันธุ์ใหม่นะเขาบอกพวกเขาเป็นอย่างนั้นกันไปแล้วอะค่ะ
อืมอืม
คือ ถึงขนาดอยากให้ยกเลิกดิฉันก็ถามว่าแล้วถ้าอยากให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเนี่ยยอมรับความเสี่ยงที่มากขึ้นได้หรือเปล่าบอกว่าก็ต้องมีอย่าให้พวกเขาแบบเป็นคนรับความเสี่ยงคนเดียว
คือ นั่นสิ
เออ
บอกต้องมีคนรับผิดชอบ
ก็มีคนรับผิดชอบดิฉันก็ถามแล้วใครจะรับผิดชอบเพราะว่าเราเป็นคนเป็นเงินของเราไปลงเขาบอกต้องมีผู้บริหารรับผิดชอบด้วยยังไงก็ตามความเสี่ยงไม่ควรจะมาให้ผู้ลงทุน
อืม อืม
คืออันนี้เป็นเรื่องน่าปวดหัว
ก็
อืม
ใช
คือ
่
ในแง่อาจคุณเข้าใจเรื่องเงินเดือนแล้วนะมันเหนื่อยนานทีนี้ในแง่การบริหารกองทุนเนี่ยก็มีประเด็นต่อมาว่า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าข้าราชการเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไม่อยากเสี่ยงเพราะนั้นเขากำหนดนโยบายการลงทุนกันไว้ตั้งแต่แรกว่า
อืม
60-40 ลงตราสารหนี้หรือตราสารที่ไม่เสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ได้เนี่ย 60% ลงหุ้นหรือตราสารที่มีความเสี่ยงได้ไม่เกิน 40% นโยบายตั้งแต่จัดตั้งกองทุน
40 อืม อืม
แล้วก็พยายามจะแก้กันมาอยู่พักหนึ่งก็ไม่ค่อยสำเร็จก็สรุปความตอนนี้ก็ยังอยู่บนกรอบเนี้ย
อืม
ทีนี้โครงสร้างตอนนี้ไปศึกษาดูเนี่ย เพื่อจะ play safe เนี่ยกบขทุกยุคทุกสมัยก็บอกฉันก็ลงตราสารหนี้ในประเทศดีกว่า
อืม
ก็คือพันธบัตร รัฐบาลซัดเข้าไป 68%
อืม
อืม
ตราสารทุนหรือหุ้นในประเทศมีอยู่ 10% ไปซื้อพันธบัตรเมืองนอกไว้หน่อย 4.77 ตราสารทุนโลกหมายถึงหุ้นโลกเนี่ยสัก 10% เศษๆและที่เหลือก็ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ซื้อตึกเนี่ยแล้วก็ไปลงทุนในกองทุนอสังหาอะไรนิดหน่อยหุ้นกู้นิดหน่อยผลตอบแทนถามว่า มันจะได้เยอะไหมล่ะ
อืม
อืม
คุณซัดตราสารหนี้เข้าไป
60
70%
7
รวมๆ 70% คุณจะให้ return มันได้เยอะได้ยังไงตราสารหนี้ผลตอบแทนเต็มที่ก็ 4% นะ
อืม กระจิ๋วหลิวอ่ะ อืม
4% ครึ่ง
อืม
ก็เราต้องไปหวังกับการลงทุนในตราสารทุนซึ่งมีสัดส่วนน้อยกว่าเยอะอะ
เต็มที่ ถูกต้องไปลงทุนตราสารเมืองนอกไปซื้อไอ้พันธบัตรเมืองนอกไปซื้อหุ้นเมืองนอกดันขาดทุนเข้ามาอีกปีพลิกล็อกที่คุณพี่โดนไปอ่ะ
อืม ปี51
คุณพี่อะไรนะผมลืมชื่อ
คุณพี่วิสิตตันติสุนทร
แล้วคุณพี่วิสิตเนี่ย
คดียังค้างอยู่ในศาล 400 คดี
เละเลยนะเป็นโจ๊กกระเด้งกระดอนไปจนกลายเป็นคุณโสภาวดีมานั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วปัญหาใหญ่ตอนนี้คือ คนก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าแล้วทำไมผลตอบแทนไหนบอกเก่งไงทำไมบริหารได้ผลตอบแทนไม่ดีผมดูผลตอบแทนเฉลี่ยปีที่แล้วก็อาจจะทำให้สมาชิกต้องบ่นอ่ะเพราะว่าผลตอบแทนที่ออกมาย้อนหลัง3ปี 6.83%
อืม
อืม
5ปี 4.85%
ค่ะ
เขาก็ต้องคิดแล้วดิแบบโอ้โหเงินเฟ้อมันขึ้นมาขนาดนี้เท่ากับ
อืม อืม
มีส่วนต่างกำไรอยู่กระจิ๋มเดียว
เงินเฟ้อประมาณ2%กว่า
2% อะไรรวมๆ3
อืม
2% มัน
มันไม่เงินเฟ้อย้อนหลังเฉลี่ยย้อนหลังเฉลี่ย2.1
ตัวเลข
2.8
เพราะมันก็จะกลายเป็นคนจนทันใหม่จริงๆไงก็เหมือนกับว่าโอ้โหเก็บเงินแทบตายผลประโยชน์จากกบข.ออกมาได้นิดเดียว
เออ อืม
นั่นคือความรู้สึกของคนที่ไปอยู่ใน
อืม
แล้วยังรวมเรื่องบำเหน็จบำนาญเข้ามาอีก
กองทุนกบข. มันผสมกันไงตอนนี้ด้วยความไม่เข้าใจงงไปหมดแล้วไง
ก็คือสรุปความง่ายๆใครที่ลงทุนกบขกับคนที่ไม่ได้ลงทุนเนี่ยบำเหน็จบำนาญจะออกมาในสัดส่วนที่ต่างกัน
ครับ
ต่างกันแต่ว่ามันก็เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกบข.เนี่ยก็คือคนที่
แต่เป็น
ถอยหลังกลับไป14ปีอะว่าง่ายๆ14 15ปีอะเพราะว่าเขาเพิ่งตั้งสมัยคุณชวนใช่ไหมกบข.เนี่ย
แต่ทีนี้คนที่ลงทุนในกบขเนี่ยคือนอกเหนือจะได้บำเหน็จบำนาญเรายังมีในส่วนของการออม ที่มีดอกมีผลตรงนั้นด้วยใช่ไหมคุณรัชพล
ในกบข.ใช่ไงก็มีผล
อ่า
ครับ
ตอบแทน
อ่า
อืม คือปัญหาทั้งมวลเนี่ยเอาเรื่องของประเด็นมนานั้นนะเป็นประเด็นเรื่องของความไม่เข้าใจใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่เรียกว่าผลตอบแทนเนี่ยนะครับก็ต้องน่าเห็นใจนะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาน่าจะไปผลักดันเรื่องของการแก้ไขกฎหมายในประเด็นนี้มากกว่านะครับว่า
คือขยายให้ไปลงทุนได้เนาะ
อืม
ไม่ใช่ก็คือมันน่าที่จะเป็นที่เรียกว่า employee choice จริงๆอ่ะจริงๆคือหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่า
Employee choice
กบขควรจะแยกออกมาเป็นสามกบขไปเลยอ่ะ
อื
ใช่ไหมครับกบขกบขเนาะA
ม
กบข B กบข C ใช่ไหมครับแล้วก็กำหนดไปให้เลยบอกว่าไอ้กบข
อืม
C เนี่ยมีเป้าหมายว่าอยากจะได้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อเยอะๆในระยะยาว
อืมแต่เสี่ยงหน่อยนะอืม
อืม
นะความผันผวนในระยะสั้นช่างมันเพราะเราเหลืออายุงานอีก20กว่าปีอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืมอืม
ส่วนกบข B ก็อาจเป็นตรงกลางกบข A ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเกษียณภายใน5ปีข้างหน้า
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็สัดส่วนการลงทุนก็แยกกันไปดีไม่ทำต่างๆกันไปใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยคณะกรรมการของกบขก็ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรมากมายเพราะก็ต้องยอมรับ
อืมถ้าคุณตัดสินใจแล้วอืม
เพราะว่าต้องยอมรับอย่างว่าเราเป็นสมมุติถ้าเกิดเราเป็นคณะกรรมการของกบขซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นใครก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนั่นแหละนะครับเหลือเวลาอีก2
อืม อืม
ปีจะเกษียณแล้ว
อืมใครจะมาเสี่ยง
มันก็ไม่อยากเสี่ยงไปด้วยใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดผมบอกว่าภายใต้การคณะกำกับการกำกับดูแลของผมเนี่ยกบขทำขาดทุนปีนี้ 20% โอ้โหจะเอาหน้าไปไว้ไหน
อืม
อืม
ใช่ไหมมันก็ไม่มีใครอยากจะได้รับ การตราหน้าแบบนั้นนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น เนี่ยไอ้อันเนี้ยผมจะเสนอนะว่าเขาน่าจะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในประเด็นนี้นะครับ ก็คือให้แยกไปเลยกบขเนี่ย
ครับ
นะครับ
ปัจจุบันนี้เขาไม่แยกเหรอคะคุณนฤทธิ์
ปัจจุบันเขาไปออกแผนลงทุนสี่แผนเขาก็เรียกเขาแผนการลงทุนแบบเดิมแผนการลงทุนแบบผสมหุ้นทวีอันนี้ก็ลงทุนในหุ้นมากหน่อยก็เดิมก็บอกก็ว่าง่ายเหมาะสำหรับการลงทุนยาวทนทานต่อความเสี่ยงแผนตราสารหนี้ก็ลงทุนในตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็สุดท้ายก็แผนตลาดเงินอันนี้ก็เป็นลงทุนในแง่เน้นปกป้องคุ้มครองเงินต้นละดอกเบี้ยน้อยผลตอบแทนน้อยไม่เป็นไร
ใช่
ซึ่งนี้ก็จะเหมาะกับไอ้ลักษณะของคนที่ใกล้ๆจะถึงเกษียณแล้วไม่อยากให้เงินต้น
ครับ
ผลตอบแทนอะไรทั้งหลายของตัวเองที่ทำมาตั้งนานหดหายเนี่ย ทีนี้มันเขาไปให้เลือกไงตอนนี้เขาให้เป็นเลือก
คือแผนมีสี่แผนนะ มีสี่แผนแต่ว่าเงินกองกลางนั้นมันยังถูกกำกับโดยกฎหมาย
มันมีกรอบใหญ่อยู่อืม
อันเดียวอยู่กรอบใหญ่อันเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมมุติที่ต่างว่าในอนาคตเนี่ยเกิดมีคนสนใจอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ้นไปเลือกแผนที่ลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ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 ้น
อืม หุ้นทวีสมมติหุ้นทวี
นะ
อืม
มันก็จะไปตันอยู่ตรงอัตราส่วนที่กำกับ
อืม
แบบใหญ่ไว้ใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ทำบริหารยากอีก
ครับ อืม
บอกคนเขาอยากจะเลือกอันนี้แต่บริหารไม่ได้เพราะว่ากฎหมายไม่ให้ทำยุ่งอีก
อืม อืม
ในอนาคต
อืม
แต่ดูตัวเลขของสมาชิกที่ออมเพิ่มมากกว่า 3% นะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะคะออมเพิ่มมากกว่า 3% ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเพิ่มเป็นคือมีจำนวน 13,271 คนนะคะแต่ว่าสมาชิกที่เกษียณแล้วออมต่อเนี่ยต้องบอกว่าดิฉันว่ายอดโดยส่วนตัวดิฉันว่าน้อยมากคือ981คน
ครับ
ก็ข้าราชการมี1.2 ล้านที่อยู่ในกบข
แล้วเหลืออยู่981คนที่ออมต่อคุณณัฐพล
อืม อืม
ผมว่าโดยลักษณะเนี่ยก็คือว่าเมื่อได้เงินเป็นมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเงินก้อนออกมาแล้วก็คงจะเอาก้อนไปเพื่ออาจจะไปลดภาระหนี้สินนะครับเพราะเกษียณแล้วอ่ะก็ไม่ควรจะมีหนี้สินแล้วล่ะก็ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ
เขาก็เอาก้อนไป ถูกต้องถูกต้อง อืม
ในประเด็นนั้นเนี่ยนะครับ เพราะนั้นจะเหลือคนที่จะออมต่อคงจะน้อยครับ
อืม คือตอนนี้พอเกิดความไม่เข้าใจเยอะแยะไปหมดเนี่ยผมยกตัวอย่างช่วงปี51เนี่ยนะที่โดนบ่นจนคุณพี่